สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ช่องฮานอยนะคะสามนอยในชุดเดียวนะคะวันนี้เนาะ มาดูผลฮานอยในวันที่16กันก่อนนะคะ เนาะ ขอเพิ่มแสงนิดนึงนะคะ อ่ะในวันที่16นะคะฮานอยพิเศษนะคะออกกันที่499นะคะ ข้างล่าง40นะคะเนาะ แอดให้วิ่งเด่นที่5ไม่มานะคะเนาะผิดนะคะ7หลุดนะคะเนาะมาโซนเบิ้ลกันนะคะวันนี้เนาะ ในโซนเบิ้ลแอดมีที่335577นะคะเนาะก็ไม่มีที่99นะคะเนาะ แอดคิดไว้แล้วว่าจะต้องมีเบิ้ลนะคะเนาะ ถ้าเพื่อนๆติดเบิ้ลก็จะมีที่335577เนาะ ไปโผล่99ขออภัยนะคะ <laughs> นะคะขออภัยนะทุกวันนี้นะ ส่วนในศูนย์นะคะแอดไม่คิดว่าจะมาอีกนะคะเนาะมาโผล่จนได้นะคะ เนาะ โซนมาดูต่อมากันเลยนะคะปกตินะคะออกกันที่782นะคะข้างล่าง อ่ะ24นะคะเนาะ แอดก็ให้เด่นนะคะที่6เนาะ ไม่มานะคะ3ไม่มานะมาโผล่ในสาย2กับสาย4นะคะเนาะ ก็หลุดกันไปนะคะส่วนในชุดนะ แอดไม่มีนะคะเนาะ แอดมี81นะคะเนาะ82ไม่มีนะคะ40แอดก็ไม่มีนะคะเนาะวันนี้แอดหลุดนะคะ2นอยเลยนะคะวันนี้ ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ VIP นะคะ382นะคะข้างล่าง55นะคะเนาะอ่ะอันนี้นะคะ แอดให้วิ่งเด่นนะคะที่4เนาะ ไม่เข้านะคะ7ไม่มานะคะเนาะมาเข้าเลขเบิ้ลนะคะ55นะคะเนาะ อ่ะที่แอดบอกกับเพื่อนๆไว้นะคะว่าเลขเบิ้ลจะมีอยู่ที่335577มาโซน55นะคะ คาดไว้ไม่มีผิดเนาะ มาจนได้นะคะเนาะ ส่วนในชุด4ชุดนะคะที่แอดคัดไว้วันนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7ไม่มานะคะหลุดนะคะเนาะขอประทานอภัยกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะ ขออภัยจริงๆมา วันนี้นะคะมาดูในชุดใหม่กันเลยนะคะเนาะ เริ่มใหม่ในงวดนี้นะคะ ชุดแรกนะคะ ในวันที่17กันเลยเนาะ อ่ะโซน0เลยนะคะวันนี้03นะคะ04 05 06นะคะ07และ08นะคะเนาะ สิ้นสุดที่08นะคะนะวันนี้ โซนต่อมานะคะ สาย2นะคะ23นะคะ24 25 26 27 28และ29นะคะ โซนต่อมานะคะ เบิ้ล อ่ะ วันนี้นะดูเบิ้ลเบิ้ลเหมือนจะ ไม่มีนะคะเพื่อนๆนะคะเนาะ เบิ้ลเบิ้ลเหมือนแอดจะไม่มีนะคะเนาะ อ่ะแอดขอเพิ่มเลขกันเลยนะคะวันนี้ ที่41นะคะ43นะคะ81นะคะ83นะคะ อ่ะต่อมานะคะ28นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ84นะคะ86 87นะคะเนาะ และ36นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ คิดว่าน่าจะติดอยู่ที่ เนาะ56นะคะ53นะคะ58นะคะ31นะคะ 61นะคะ วันนี้เลขจะไม่ค่อยนั่นมากนะคะเนาะมันจะห่างไกลกันนิดนึงนะคะเนาะอาจจะไม่ใกล้เคียงกับชุดที่เราเคยออกนะคะเนาะ เพราะว่าแอดก็รู้สึกว่าในสูตรมันแปลกๆนะคะ นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ64นะคะ69นะคะ อ่ะวันนี้เลขครบนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะมา อ่ะวันนี้อาจจะขอคัดเน้นๆ4ชุดนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูชุดวิ่งพิเศษกันก่อนนะคะวันนี้เนาะ ชุดวิ่งพิเศษวันนี้ติดอยู่ที่อ่ะแอดขออีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ98นะคะเนาะส่วนเบิ้ลเบิ้ลนะคะวันนี้ อ่ะอยากติดนะ88 77นะคะเนาะ ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลเนาะ มาวิ่งวันนี้นะคะ ชุดแรกเลยนะคะติดอยู่ที่ เด่น4นะคะ ลองนะคะ ลอง2ชุดต่อมานะคะปกติเด่นอยู่ที่8นะคะ ลองนะคะ5นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ อ่ะ เมื่อกี้วิดีโอตัดนะคะขออภัย เมื่อกี้แอดเขียนที่ว่าปกติ8นะคะลอง5 VIP นะคะแอดให้ลองที่เด่นที่3ลองที่2นะคะเนาะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะคัดเน้นๆนะคะ4ชุดเนาะ แอดเลือกอยู่ที่29 40นะคะ เอา41นะคะ50นะคะ83นะคะ52นะคะ อ่ะอันนี้จะเป็น1 2 3 4 5นะคะและในชุดนะคะ จะอยู่ที่43นะคะ และ 27นะคะ และ 64นะคะเนาะ ชุดนี้นะคะแอดเลือกอยู่นะคะเนาะ ชุดแรกที่เด่นนะคะจะมีอยู่ที่41นะคะ43นะคะ29นะคะ52นะคะ1 2 3 4และ50นะคะเนาะ แอดขอเลือกในโซนนี้นะคะที่แต้มสีเหลืองนะคะเนาะ1 2 3 4 5วันนี้แอดเลือก5ชุดนะคะ ท่านใดชอบมากกว่าแอดนะคะเนาะ ก็จะมีในชุดนี้ที่แอดเลือกให้นะคะ2 4 6 8นะคะ8แอดคัดเหลือ5เนาะ เพราะว่า มันมีความเป็นแนวโน้มนะคะเนาะที่ขอเพิ่มอีก1ตัวนะคะเนาะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางของฮานอยนะคะ ท่านชอบสูตรท่านชอบตัวไหนเอาไปจับในชุดได้เลยนะคะเนาะ อย่างชุดพิเศษนะคะจะมี4กับ2ท่านเลือกได้เลยนะคะเนาะ ในชุดนี้เราก็ฟันไปเลยนะคะที่พิเศษนะคะ4152นะคะเนาะ แล้วแต่ท่านชอบนะคะ ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ